สอนเพิ่มเติม อันนี้อัดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวคงได้ยินเนาะ ได้ยินเสียงนะครับ ก็จะจะบอกว่ามาไม่ได้เข้าในส่วนของ YouTube พอสมควรนะครับ ก็ได้พัฒนาเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของครูออฟนะครับ เอ่อ เค อาร์ ยู แอล เอฟ นะครับ เอ่อ คุณเด็กนักเรียนทั้งหลายนะครับ ที่เข้ามาดูใน YouTube นะครับ แล้วเล่นหรือคุณครูนะครับ เข้ามาในวันนี้ก็ขอขอความโปรโมทนะครับ โปรโมท เอ่อ เว็บนะครับ เว็บครูออฟนะครับ เค อาร์ ยู แอล เอฟ นะครับ เออ เดี๋ยวผมมาทบทวนเนื้อหาในส่วนของวิชา เออ ในส่วนของเว็บไซต์ของผมนะครับ ในเว็บ เค อาร์ ยู แอล เอฟ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ เว็บผมตัวนี้นะ นะครับ จดให้ดีนะคะ แล้วก็คือปีนี้ผมจะเน้นในส่วนของวิชาสังคมนะครับ เพราะวิชาสังคมเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะมากนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป ผมทำ ทำเยอะนะครับ ทำทุกเกือบทุกวิชาเลยนะครับ ก็ในแต่ละวิชาผมก็จะเอาหน้าปกหนังสือที่ใช้สอนนะครับ ผมใช้หนังสือของพวนะ ผมสอนป สี่ ป ห้า ป หก นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ของป หก กันก่อนนะครับ คลิกเข้าไปในส่วนของป หก นะครับ อันนี้คือได้พัฒนานะครับ ในวิธีการสาระของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ของหลักสูตรและการสอนมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชไปด้วยนะครับ เอ่อ ในส่วนของป หก เนี่ยมีเนื้อหาทั้งหมดอยู่มันมีทั้งหมดห้าสาระนะครับ ผมสอนแค่สี่สาระที่สี่ผมไม่ได้สอนนะครับ ก็สาระศาสนาศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยมีทั้งหมดอยู่เจ็ดนะครับ แล้วก็สาระที่สองหน้าที่พลเมืองเนี่ยอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เศรษฐศาสตร์เนี่ยมีอยู่สี่แล้วก็ภูมิศาสตร์ก็มีอยู่สี่นะครับ รวมทั้งหมดแล้วสิบเก้าเรื่องสิบเก้าบทด้วยกันนะครับ โดยในแต่ละบทเนี่ยมีอ่ะสมมุติเอาหน่วยที่สิบการเมืองการปกครองเนี่ยคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ให้เรียนศึกษาเห็นไหมครับนักเรียนศึกษากิจกรรมด้านล่างเขาทำกิจกรรม ผมก็จะแบ่งเป็นตอน แต่ละตอนเนี่ยก็คือหนึ่งตัวชี้วัดหนึ่งจุดประสงค์ที่เก็บของสพทนะครับ ก็ผมก็เสร็จแล้วผมก็แต่ละตอนแล้วเนี่ยแต่ละตอนเนี่ยมีเนื้อหาย่อยๆมาตามที่บอกว่าไอตัวเอ่อตอนเนี้ยให้เก็บเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมก็ทำเนื้อหาเข้ามา เฉพาะตามหลักสูตรเลยนะครับ เฉพาะตามหลักสูตร ถ้าไม่มีในหลักสูตรผมข้ามนะครับ เพราะเนื้อหามันเยอะนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ บทบาทหน้าที่บกมีเอเทศบาลเนี่ยมีเนื้อหาให้นะครับ เนื้อหามีแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็มีกิจกรรมท้ายเรื่องตรงนี้ แล้วคือจบเลย ให้เรียนทำกิจกรรมเสร็จก็คือจบในส่วนของตัวนี้นะครับ คลิกเลือกต่อไปมันก็จะกลับมาหน้าเดิม นะครับเรียนก็มาทำเรื่องต่อ ทำอย่างเงี้ยจนจบบทนะครับเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยมีอยู่สามตอนก็คือตอนที่ สิบจุดหนึ่ง ก็คือบทที่สิบนะ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง สิบจุดสาม เห็นไหมครับว่า สิบจุดสาม เนี่ยมีเนื้อหาย่อๆอยู่สามเรื่องเห็นไหมครับอ่าทำเสร็จแล้วเห็นไหมครับว่ามีตัวชี้วัดอยู่ตัวชี้วัดตัวนี้เปรียบเทียบมีสามตอนมันก็มีสามตัวชี้วัดโอเคนะครับสำหรับนี่คือในส่วนของการใช้สื่อการสอนนะครับออนไลน์ในวิชาสังคมศึกษานะครับผมมีในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์การงานอาชีพแล้วก็วิชาอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวผมคลิกไปอ่าในวิชาเทคโนโลยีคือวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมผมก็ทำไว้ให้นะครับให้เรียนเข้ามาศึกษาตรงนี้ทำไมถึงทำตรงนี้เพราะหนึ่งคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนแต่โรงเรียนอาจจะไม่พอเด็กเครื่องหนึ่งมีแค่หนึ่งเครื่องนั่งสองคนสามคนอย่างเงี้ยเด็กไม่ได้ฝึกทักษะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดนักเรียนเขาไปฝึกที่บ้านหรือว่ามีเวลาว่างพักเที่ยงหรือว่าคาบว่างให้เรียนมามาทำในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับผมทำไว้ให้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาของป หก ก่อนเอาของป หก ก่อนทำไมผมเน้นป หก ป หก มันเป็นตัวที่ป หก เป็นรุ่นสุดท้ายของการเรียนป หก นะครับเพราะนั้นเราต้องเรียนเนื้อหาอะไรค่อนข้างเยอะนะครับผมก็จะแบ่งเป็นตอนนะครับความสำคัญและความหมายเงี้ยและในตอนเนี่ยก็จะมีความสำคัญมีสรุปกิจกรรมแล้วก็มีกิจกรรมให้อันนี้คือกระจกนะครับโอเคนะครับในส่วนของสื่อการสอนตรงนี้ถ้าเกิดคุณครูท่านใดหรือว่านักเรียนคนใดไม่เข้าไม่เข้าใจนะครับแชทถามผมได้นะครับแชทตรงไหนเอ่ยนี่นะแชทตรงไหนเลื่อนลงมานะครับอ่ะหาที่แชทไม่เจออีกผ่านไลน์นี่ก็ได้ครับเข้ามาในไลน์นี่ก็ได้นะครับแล้วก็เออนี่ไงครับในแชท Facebook นะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเออผมขอฝากในส่วนของเว็บไทยเทสออนไลน์ด้วยนะครับเว็บมันอยู่ในหน้าเว็บผมนี่แหละเลื่อนลงมากลางๆจอหน่อยทำข้อสอบออนไลน์ไทยเทสออนไลน์นะครับเป็นเว็บคลังข้อสอบนะครับอันนี้คลังข้อสอบที่ทำไว้ตอนนี้มีหมด หนึ่งพันแปดร้อย ชุดนะครับก็มีมีผู้เข้ามาทำข้อสอบจำนวนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเออเว็บไทยเทสออนไลน์เดี๋ยวให้จดชื่อนี่ชื่อเว็บนะครับ T H A I ไทยเทสออนไลน์มีทั้งแบบทดสอบแล้วก็จะเฉลยอยู่นี้นะครับ ไทยเทสออนไลน์แล้วก็อีกเว็บหนึ่งของผมก็คือเว็บครูออฟนะครับ K R U A F นะครับ K R U A O F นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับนำเสนอในส่วนของเว็บครูออฟและเว็บไทยเทสออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ครูออฟต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะมาพบกันในแต่ละคลิปของแต่ละเรื่อง กันนะครับ แต่ละคลิปในแต่ละเรื่อง นะครับสำหรับวันนี้ครูออฟต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ